สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการใหม่ นี่ก็ไม่ใหม่นะครับ แค่เปลี่ยนชื่อจากรีวิวเว็บเป็นตะลอนเว็บทั่วโลก วันนี้จะมาแนะนำ The Hura เว็บขายสินค้าแบรนด์เนมมือสอง อันนี้เป็นเว็บจากทางฮ่องกงนะครับ เว็บ The Hura เนี่ยก็ขาย สินค้าลักชัวมือสอง โดยเฉพาะสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำเช่นกระเป๋ารองเท้าและแบรนด์เนมยังไงก็ตาม บางอย่างอาจมีสภาพเหมือนใหม่ like new นะครับ หรือยังไม่ได้ใช้งาน unseen นะครับ ราคาที่ต่ำกว่าของใหม่ ปกตินี่นะครับ อันนี้มาดูกราฟกันอ่ะแล้วผมมาแนะนำให้รู้จัก The Hura กันเลยดีกว่า คลิกลิงก์เข้าไปครับเนี่ยก็จะมี เราจะมาค่อยๆรีวิวไปนะครับ ค่อยๆตะลอนเว็บไปว่าเว็บเขามีอะไรมั่ง ก็เนี่ยครับ อันนี้นะผมเป็น HKD นะครับ ลูกค้าก็สมัครสมาชิกได้ Account ตรงนี้ได้เลย ก็ อ้าว Hura ก็ถามว่าให้ช่วยอะไรไหมครับเรายัง เรา new customer ลูกค้าใหม่ก็กดไปเลย ลูกค้าก็ใส่ไปใส่อีเมลใส่อะไรไปครับ อันนี้ลูกค้าน่าจะใส่เป็นอยู่ เดี๋ยวถ้า ก็แล้วกับพอเรา สมัครแล้วนะ แล้วก็shop now เรามี new in ก็จะเป็น ของมาใหม่นะครับ แป๊บนึงนะผมเปิดหน้าฝั่งนี้ก่อน ของมาใหม่มีอะไรมั่ง Shop New In Holiday Gift Guide เขาแนะนำแบบน่าจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เอาแบบนี้ผมว่าถ้าใครไม่ถนัดอ่ะ ใช้ Google Chrome นะครับ แปลเป็นไทยได้ เห็นไหมสินค้าใหม่กับสินค้าใหม่ ปาร์ตี้แก้ไข มีเสื้อผ้าบุรุษ คนรักชาแนล แก้ไขการแต่งกาย เรามาดูเสื้อผ้าสำเร็จรูป จากแบรนด์ต่างๆ มีทั้ง ชุดเดท top เชิ้ตกระโปรง ชุดกางเกงขาสั้น แจ็คเก็ต เนี่ยเขาแบ่งเป็นสไตล์ แล้วก็อันนี้แบ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมก็จะมี Alexander McQueen Chanel Christian Dior Gucci Louis Vuitton Armani Valentino เห็นไหมครับ มีหลายแบรนด์เลยที่เป็นนั้นน่ะ มาดูที่กระเป๋ากันบ้าง เอาใหม่กระเป๋านี่ผมดูก่อน ก็จะมี Balenciaga Chanel Gucci Hermes Louis Vuitton มีหมดครับผม รองเท้าก็จะมีเห็นไหมหลายแบรนด์เลย Gucci Louis Vuitton Arado Celine Chanel Christian Dior accessory ต่างๆ ก็พวกเครื่องประดับก็ นี่ครับมามีก็หลายแบรนด์เหมือนกัน เซลล์นี่นะเขาน่าจะเป็นการขายลดราคา แบรนด์ก็แบ่งเป็นแบรนด์ต่างๆเช่น อยากดูเป็นแบรนด์ วารสารแนะนำ น่าจะเป็นการแนะนำว่า เหมือนกับว่าเป็น นิตยสารเป็นข่าวของเขาอะครับผม ก็สมมติตอนนี้ลูกค้าอยากได้กระเป๋า Hermès ก็คลิกเข้าไปจริงๆมันก็จะมีราคาต่างๆลูกค้าสามารถ search หาได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรามาดูรองเท้ากันบ้างรองเท้าเส้นตอนนี้ผม อยากใส่รองเท้า นึงนะครับ รองเท้าผ้าใบ เนี่ยผมก็มีรองเท้ามันก็มีรองเท้าผ้าใบหลายเป็นมือสอง ที่เป็นแบรนด์เนมดังเลยครับผม ก็ ตอนนี้ก็ขายมั่งเซลล์เราดูเซลล์ ก็มีเสื้อชาแนล กระเป๋านะครับ เสื้อก็มี เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับก็ผมว่า คุ้มนะครับถ้าลูกค้าสั่งมา ใช้แล้วก็อาจจะไปนำไปขายต่อก็ได้ ก็นี้เริ่มมา หรือว่าถ้าลูกค้ามี กระเป๋า จากฮ่องกงที่ต้องการส่งมาไทยทางเราก็มีบริการครับทั้งมือหนึ่งมือสองก็ส่งมาได้เลย ก็วันนี้เราก็ขอรีวิวเว็บ แบบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเว็บนี้ก็เป็นเว็บน่าสนใจ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็จะมารีวิวเว็บ อาจจะจากประเทศอื่น บ้างครับแต่วิธีการจัดส่งไม่ต้องกลัว สามารถส่ง ลงไปยังฮ่องกงได้หมดเพราะฮ่องกงเขาปลอดภาษีนำเข้า แล้วเราก็จะนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยให้ท่าน ก็ อันนี้มาดูช่องทางติดต่อแล้วนะครับผม ช่องทางติดต่อแล้วก็แฟนเพจ Gelton Import Line Official @272VXIPR นะครับบริการนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยหรือผ่านฮ่องกงมาไทยกระเป๋าแบรนด์เนมมือหนึ่งมือสองทางเราบริการนำเข้าหมดครับก็อย่าลืมติดตามรายการตลอนเว็บทั่วโลก by Gelton นะครับผม เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกัน เราจะไปรีวิวเว็บอะไรกันหรือไม่ก็คอมเมนต์มาในช่องก็ได้ครับ เราจะใช่ถ้าคอมเมนต์มาในช่องเดี๋ยวทางเราก็จะทำรีวิวหาเว็บดีๆจากทั่วโลกมาให้ท่านนะครับให้ท่านมาช้อปปิ้งกันทั้งสั่งซื้อทั้งนำเข้าทางเรามีบริการหมดครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ